ครับเราก็จะมาดูอาหารโคขุนของเราวันนี้นะว่าเป็นแบบไหนกัน อ่า วันนี้มีเสียนออกมาด้วยนนนนเนียนเลย <laughs> อันนี้ตัวน้อย เพิ่งเอาออก อ่า จะกินหมดไหม มาดูครับ เหลือหนึ่งรถนี้นะครับ นี่หนึ่งรถคันแดงเนี่ย อันนี้น่าส่งไปแข่งกับม้ากระโดดมาก ลองดูอะผมว่าคอกผมก็สูงอยู่นะ <laughs> โอ้ พี่แกแม่งสุดจริง อะไรจริง เหลือ <laughs> เหลือ ก็ผมสังเกตตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ คือเปลือกมันหนึ่งรถคันเนี้ย กินยี่สิบสี่ชั่วโมง วันนี้ต้องคลุกอาหารแล้วก็จะหมดในช่วงเย็นๆ ผมลงไปเย็นเมื่อวานอ่าช่วงเย็นๆแทบจะไม่หมดอ่ะ คือมันไม่ได้สะอาดเกลี้ยงอ่ะ อ่า ก็แรกๆอ่ะกินสะดุ้งเหมือนกันนะ วันหนึ่งสามคันนั้นอ่ะ อ่า คือพ่อเป็นคนตักใส่ พ่อแกก็ตกใจวัวกระเพาะรั่วหรือเปล่า <laughs> เรากินได้สองสามวันนี้มันเหมือนเริ่มอยู่ตัว แล้วกินน้อยน้อยมาก อันนี้ก็ผมใส่มาไม่เต็มดีอ่ะ ดูเหลือเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะหมดหรือเปล่า แต่ละคนนี้นอนอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวพามาดูผลงานม้ากระโดดผม เหนื่อย <laughs> นี่เล็บเพียผม <laughs> เรียบ <laughs> กินอร่อยเลยครับ ดู ดูมันทำ โอ้โห เหนื่อย กระโดดเก่งมากครับตัวนี้ เออไม่รู้ว่าจะขาหักวันไหนกันนั้นแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้